เดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยไหมครับ ได้นะครับ ครับผมขอเอ่อ เรียนพี่น้องประชาชน และสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ ก็คือก่อนอื่นขอ ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ที่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตย ในวันนี้ และก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ได้ไปมอบคะแนนเสียง ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ บัดนี้แม้ว่าผลการนับคะแนน จะยังไม่ยุติ แต่ก็เป็นที่แน่ชัด ว่าผลการเลือกตั้งนั้น ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย ที่ผมได้ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอันดับที่นั่ง หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจำนวนที่นั่ง ผมก็ต้องขอโทษ ผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ทุกคน ที่ไม่สามารถผลักดัน แนวคิดของเรา ให้ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้และก็ต้องขอ และก็ต้องขออภัย เพื่อนๆร่วมอุดมการณ์หลายคน ซึ่งเป็นผู้ที่ ตั้งใจ มุ่งมั่น ที่จะเป็นนักการเมืองคุณภาพ ทั้งที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งที่เป็นคนที่มาสมัครเป็นครั้งแรกและคนรุ่นใหม่ ที่ตั้งใจมาสืบสานอุดมการณ์ของพรรค ที่เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรได้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ผมต้องแสดงความรับผิดชอบ ในฐานะหัวหน้าองค์กร เพราะฉะนั้นผมขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่บัดนี้นะครับ แล้วก็ตามข้อบังคับของพรรค คณะกรรมการบริหารพรรคที่เหลืออยู่ก็จะเป็นผู้รักษาการแทนกรรมการบริหารพรรค และก็กรรมการชุด ที่รักษาการอยู่นี้ ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้ง ก็จะเป็นผู้พิจารณา แนวทางการดำเนินการของพรรคที่เกี่ยวข้องกับการ จัดตั้งรัฐบาลหรือการทำงานในสภา ตามข้อบังคับ ของพรรคต่อไปนะครับ ผมกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ให้กำลังใจผม ให้การสนับสนุนผมมาตลอดเวลา ผมขอเรียนว่า ความตั้งใจของผมในการทำงาน ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับพรรค
ตอนนี้พี่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมอยู่หน้าจอลำโพง
ไม่มีเสื่อมคลายนะครับ แต่ผมต้องรักษาคำพูด เพราะ หนึ่งในเรื่องที่เราจะต้องสร้างให้ได้ก็คือสัจจะ ของนักการเมือง นะครับผมขอ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ